สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวนะครับ สินค้าสั่งจากแอปแอปหนึ่งแอปใหม่เลยนะครับ เป็นคู่แข่งของ Lazada กับ Shopee นะฮะนี่ครับ นะตรงปกนะครับ ถือว่าตรงปกนะครับ เป็นกล้อง Digital Microscope นะครับ เป็นรุ่นธรรมดานะครับเป็นรุ่นธรรมดาสำหรับการซ้อมมือเพื่อที่จะศึกษา ดูบอร์ดหรือบัดกรีหรืออะไรก็ตามนะเดี๋ยวผมมา ติดตั้งดูก่อนนะครับ ไม่ต้องดูคู่มือหรอกนะครับ คู่มือก็มีอยู่นะครับนี่คู่มือ ดูซิว่า มันทำงานยังไงแต่ดูแล้วไม่ยากนะครับ เด็กๆเราเคยเล่นตัวต่อมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะต่อแบบไหน นะครับ อันนี้เป็นตัวส่องใช่ไหม นะครับเป็นตัวส่องกล้องเป็นตัวกล้องส่อง กล้องส่องกล้องส่อง โอเคละ อันนี้ก็จะเป็นตัวยึดแบบนี้ เท่าที่ดูมา แบบนี้อ่ะ ดูกัน เป็นตัวเสียบแบบนี้ นะครับโอเคดูละ นี่ โอ้โห เป็นแบบนี้ แบบนี้แหละอ่ะ ที่น่าจะใช่นะครับหมุน นี่ นะครับ อันนี้แบบไม่ได้ดูคู่มือเลยนะครับสันนิษฐาน ตามรูปทรงมัน นี่ ครับ นี่แบบนี้ นะครับ ไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่ถึงพันนะไม่ถึงพันนะครับ มีขายหลายเว็บไซต์หลายกลุ่มนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเสียบ ตรงนี้ นี่ น่าจะใช่ นะครับแล้วก็หมุนให้มันแน่น โอเค อันนี้แน่นแล้ว ครับ แน่นแล้ว เดี๋ยวจับนิดนึง โอเคมาดูว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ มาดูว่ามีไฟหรือเปล่า กดเปิดโชว์ นี่ มีไฟแล้ว มาลองดูกันเลยครับ โนอ๋อต้องใส่การ์ดด้วยเหรอ ต้องใส่การ์ดด้วยนะครับทุกท่าน ครับ เดี๋ยวผมหาการ์ดก่อน เขาบอกให้ใส่การ์ดด้วยนะ เพื่ออะไร ใส่การ์ดเหรอ ใส่การ์ดตรงไหนอ่ะ ใส่การ์ด นี่โอ้ ถ้าไม่ใส่การ์ดเขาก็ไม่ให้อ่านไม่บันทึกให้อีก ใส่การ์ดแล้วนะครับกดเปิดรอบนึง ไฟมาแล้ว ไซส์มินินะครับกับการเริ่มต้น ถามว่าทำไมไม่ซื้อตัวใหญ่เลยก็ เรายังไม่ใช่มืออาชีพนะครับค่อยๆฝึก ทุนน้อยครับผม อาศัยทำธุรกิจขายมือสองเป็นหลักนะครับโอเค เมนู เปิดยังไงล่ะเนี่ย ใช้ยังไงครับ ล้านพิกเซล อันนี้วิดีโออันนี้ภาพนิ่ง นี่วิดีโออยู่นี่นะครับกด play เพลย์แล้ว โอเคครับอ๋อนี่เห็นมือแล้ว ยังไงล่ะเนี่ย แบตไม่พออีกโอเค เดี๋ยวลองใช้ดูซิเขาจะเป็นยังไงนะครับเนาะเพราะว่าของใหม่ มารีวิวกันสิ ครับ ต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับนี่ เปิดฝาอีกโอ้ ลืมหลายขั้นตอนเถอะโอ้นี่มีปุ่มอะไรก็ไม่รู้นี่ เสียบดูครับ โอ้สายชาร์จไทซีอ้าว แล้วก็ลองหมุนดู เมนูวิดีโอ ครับกำลังหาวิธีว่าเอามันจะซูมตรงไหนได้ มันจะเจอแล้วมันจะเจอแล้วโอ้โหนี่ไงครับนี่ไง ยังไงครับผมนี่ตัวซูมอยู่นี่ครับตัวซูมนี่ โอเค เอา มาดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับผมนี่ครับนี่ครับ ยังไงครับ พอได้ไหมครับ พอไปไหวไหม นะครับผม โอเคนะครับสินค้าตรงปกนะครับสั่งจากทีมูนะครับผมแอปนี้เป็นแอปใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาไว้ฝึกได้นะครับเนี่ยไว้ฝึกได้นะแต่ถ้าหากว่าเล่น iPhone ก็อาจจะต้องแบบ ซื้อตัวราคาสูงขึ้นหน่อยนะครับสำหรับช่างนะครับเนาะ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับมารีวิวเพียงเท่านี้สำหรับเครื่อง Digital Microscope ครับ